ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเช่นเคยนะครับผมนะ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการพี่ปุณ CS เนื่องในวันนี้เป็นวันสงกรานต์ผมก็จะมาสอนวิธีการป้องกันตัวจาก ปืนฉีดน้ำนะคุณผู้ชมครับเวลาคุณผู้ชมไปเดินซื้อของหรือว่าเดินตามหมู่บ้านแล้วเจอคนจ่อปืนมาแบบที่ผมเจออยู่เนี่ยเราจะทำยังไงนะผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนเริ่มคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคุณผู้ชมโอเค เราไปดูคุณผู้ชมครับไป ถ้าเกิดคุณผู้ชมโอ๊ย <laughs> อย่าเพิ่งฉีดดิถ้าเกิดคุณผู้ชมเจออย่างนี้เขาคือเราทำไงนะโอเคผมบูฉีดมาเลย ให้หลบคุณผู้ชมครับก็คือให้เราหลบนะหลบแล้วก็จับตรงนี้ แล้วก็งัดแม่งแล้วก็ยิงเลยใช่ก็คือวิธีการหลบก็คือ หลบน้ำแล้วก็จับมือของคนที่ฉีดแล้วก็งัดแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็ยิงใส่เขาผู้ชมครับทีนี้วิธีการป้องกันตัวที่สองนะ วิธีการป้องกันตัวที่สามคืออะไรโอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยครับมาโอเคถ้าเกิดว่าเขายิงมาอย่างนี้ครับให้กล้องเห็นถ้าเกิดเขายิงมาอย่างนี้สมมติว่าคุณกำลังซื้อของใช่ไหมอยู่เขาฉีดน้ำแต่คุณเนี่ยคุณก็ลุกนี่ นี่เลยแล้วก็จับหักศอกแล้วก็ปี๊ด <laughs> ปี๊ดเลย นี่วิธีการป้องกันตัวจากการโดนปืนฉีดน้ำนะ ถ้าหากว่ามันเป็นปืนฉีดน้ำใหญ่หรือปืนฉีดน้ำที่แบบว่าเขาเรียกอะไรที่ก็คือที่มันเป็นอย่างเงี้ยผู้ชม แล้วเราจะป้องกันตัวไงเคเราก็คือเราไปดูไอการป้องกันตัวที่3ใช่ไหมครับ นี่ก็คือปืนฉีดน้ำที่เราจะทำการป้องกันตัวที่3ถ้าเกิดว่าคุณเดินซื้อของอยู่เนี่ยแล้วคุณเจอปืนฉีดน้ำที่บอกว่ามันที่ว่ามันที่มันยาวขึ้นมาหน่อยแล้วเราจะป้องกันตัวนะผู้ชมครับอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดสมมติว่าคุณกำลังซื้อของอยู่แล้วคุณเดินมาแล้วคุณไปเห็นคนกำลังตั้งด่านฉีดน้ำนะโอเคเฮ้ย นี่แน่จับงี้แล้วก็ ปังปังปื๊บปื๊บเลยคุณผู้ชมครับก็คือให้ทำเหมือนกับวิธีแรกแหละแต่ว่าให้กระโดดชมก็คือกระโดดแล้วก็ทำงี้แล้วก็ ปังแล้วก็ดึงขึ้นมาโอเคแล้วเอาใหม่นี่คือวิธีการป้องกันตัวที่2เวลาโดนปืนฉีดน้ำแบบยาวๆนะยาวๆอย่างนี้โอเคมา อยู่ ปืนที่สองเลยเฮ้ยปืนฉีดน้ำดีกว่าเฮ้ยเตะแม่งแล้วก็อย่างนี้ นำงี้แม่งแล้วก็ปาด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 เลยโอเค
Stop.
ก็คือวิธีที่สองก็คือแบบเตะตรงนี้แล้วก็ให้เขาคายแล้วก็คุณก็กระโดดเข้าไปแล้วก็แย่งเลยนะผู้ชมครับโอ เคนี่ก็คือวิธีที่ วิธีที่สองสำหรับการป้องกันตัวจากการโดนปืนฉีดน้ำนะก็เคเดี๋ยวมีวิธีที่3ครับผู้ชมครับเคก็คือจากไอ้ปืนนั่นแหละคือไอ้ปืนไอ้อันเดียวกันแหละผู้ชมครับเคไปดูกัน วิธีที่3ผู้ชมครับก็คือวิธีนี้เนี่ยคือง่ายสุดแล้วสำหรับผมผู้ชมครับเคเวลาเจอคนปืนฉีดน้ำมาเนี่ยคือปกติเนี่ยคือเขาจะไม่ก้มลงแล้วคือปกติคือเขาจะคือเขาเวลาเขายิงเนี่ยก็คือเขาจะมาในทิศที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะทิศที่แบบว่าที่ก็คือที่มันเป็นที่มันลอยๆขึ้นมาแบบเขาเรียกอะไรเหมือนคือเหมือนเขาตั้งปืนแบบเขาเรียกอะไรก็คือเขาตั้งปืนแบบเป็นแนวสูงผู้ชมครับเคยเวลาเขาตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือให้ผู้ชมเนี่ยทำอย่างนี้ผู้ชมครับจับ เวลาคุณผู้ชมเจอเนี่ยก็คือให้คุณผู้ชมหลบผู้ชมเขาหลบงี้หลบงี้นะเห็นไหม หลบงี้ปุ๊บแล้วก็ให้คุณแบบ อัพตรงนี้แล้วให้เขาคลายแล้วคุณก็
โอ้โห
เอางี้แล้วคุณก็ยิงสวนมันเลยครับ นี่
อืม
เลยคือให้ผู้ชมยิงสวนก็คือให้ผู้ชมหลบไปทางด้านใต้แล้วก็ต่อยครับต่อยปืนให้เขาเจ็บแล้วก็คุณก็ค่อยไปล็อกแล้วก็ดึงมาแล้วก็ยิงสวนผู้ชมโอเค ก็คลิปนี้ก็ นี่คือวิธีการป้องกันตัวจากการโดนปืนฉีดน้ำสองปืนก็คือปืนแบบสั้นที่แบบยิงงี้ แล้วก็ปืนยาวๆอย่างนี้ผู้ชมครับโอเค ก็คลิปนี้ผมก็ขอ ถ้าเกิดชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้แชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ปีวันสงกรานต์นี้หรือปีใหม่ไทยนี้นะก็ขอให้ผู้ชมเนี่ยเดินทางปลอดภัย ถ้าใครจะไปเล่นน้ำที่ไหนก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ แล้วก็ พ้นโรคภัยไข้เจ็บช่วงครับแล้วก็เรื่องราวในปีที่แล้วเนี่ยก็อย่าไปจำมันปล่อยทิ้งไปแล้วมาเริ่มวันใหม่ในวันสงกรานต์วันที่ 13 เมษายนนี้ผู้ชมครับโอเค ก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายวันนี้เนี่ยคือก่อนจบคลิปผมก็ขอให้คือให้คนเมื่อกี้คือให้เขามาฉีดน้ำใส่ผมนะให้เขามาฉีดน้ำใส่ผมให้แบบคือให้ตัวเปียกเลยอ่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งของวันสงกรานต์ช่วงโอเคไปดูเลยช่วงครับไป พอละฉีดเลยโอ้ อดกั้นมากมา3 ปีจนกว่าจะได้โดนอย่างนี้ก็นานมากผู้ชมครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับวันสงกรานต์อีกคอมเมนต์บอกคุณผู้ชมครับมาเลย โอ้ ปืนหนึ่งโอเค โอ้ นี่คือปืนที่ผมสั่งซื้อมานะถ้าคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูผู้ชมครับโอ้ คลิปนี้ก็ขอให้สนุกผู้ชมครับ เราจะ ฉีดน้ำเพื่อที่จะปัดเป่าความโชคร้ายออกไปชมครับ นี่แหละตัวเปียกไปเลย เอาหมดแล้วนี่หว่า
อ่ะหมด
มาเดี๋ยวฉีดเองมา
อือฮึ
เอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะปล่อย
โอ้ตัวเปียกแล้วครับ มาโอ้ โอ้ เอ้ย
บอกอันนี้ปู่ทำให้ทำให้
เอ้ยอย่าเพิ่งไม่ต้องนะผมอย่าเพิ่งเดี๋ยวนะ โอ
โอเคหมดแล้ว
เคโอเค
อ่ะไป
บ๊ายบายครับผู้ชมครับไปแล้ว